คณะศิลปศาสตร์อินเตอร์มหิดลต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง ใครไม่รู้มาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่จาก CHULATUTOR ค่ะ น้องๆ สามารถเลือกใช้คะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ในการยื่นเข้านะคะ คะแนนภาษาอังกฤษ IELTS มากกว่าหรือเท่ากับ หก โดยที่คะแนนเขียนต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ หก ค่ะ TOEFL ibt มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบเก้า โดยที่คะแนนเขียนต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ Duolingo ต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ ร้อย จำนวนรับไม่จำกัดค่ะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ตลอดหลักสูตรค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจอยากศึกษาต่อศิลปศาสตร์อินเตอร์มหิดล ทาง CHULATUTOR ของเราก็มีคอร์สสอนแบบ one stop service คือดูแลทุกวิชาที่ต้องสอบ แถมยังมีการ train สอบสัมภาษณ์ให้อีกด้วย เรียกว่าดูแลตั้งแต่ก่อนเข้า ยันสอบติดมหิดลเลยทีเดียว ใครสนใจทักกันเข้ามาได้ที่แอปเขียว at sign CHULATUTOR อย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ